อ๋อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> เขินเขิน
เอาไปมา
อ่ะ
กดไมค์กดไมค์ลงก่อนกดไมค์ลงก่อนไมค์มันลอยอ่ะ
อืม
พร้อมวันนี้เป็นยังไงอ่ะเริ่มแล้วนะ
เริ่มเลยเริ่มเลย
พร้อมไหมคะ
อ่ะวันนี้เป็นยังไงบ้างต้องมาไลฟ์ต่อหน้า ทุกคนอย่างนี้
ครับ
อืม
มันมันเป็นยังไงบ้างมันต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นมากครับวันนี้ต้องมาไลฟ์แบบคนเยอะมากตอนแรกไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้นึกว่าเป็นห้องไลฟ์กันแค่สองคนแล้วก็ไลฟ์กับกล้องกับน้องไอดอลอีกสามสี่คนแต่พอมาดูงานก็เริ่มหวั่นเหมือนกัน
เออ แต่ดู
มีมีมีฝึกซ้อมบ้างไหมคะ
แต่ดูเหมือนเออ
มีฝึกซ้อมมาก่อนไหมคะพี่สง
ซ้อมทุกวันค่ะ
<laughs> น้อยมาก
ใครติดตามซ้อมทุกวันเลยค่ะ
แต่เหมือนมายจะฝึกปรือมาดีนะคะเพราะเดี๋ยวนี้พูดเก่งขึ้น
ตอนเนี้ย
จริงเปล่า
ไม่ไม่ไม่มีจังหวะให้ได้พูดเลยตอนนี้
เออเห็นไหมเออเป็นยังไงบ้างครับสำหรับพ่อค้าออนไลน์คนนี้
ค่ะ
ตอนนี้คือ
ตอน
แบบทดสอบคือผ่าน
สอบผ่านไหมคะ
เจเจให้กี่คะแนนเจเจกี่คะแนน
แล้วเนาะ ในในสายตาเรา
คือหมายว่าสอบผ่านแล้วตอนนี้แบบผ่านฉลุยเพราะว่าคือหมายว่าพี่การอ่ะเขาแอบเก็บการบ้าน คือเหมือนว่าหลังๆอ่ะเขาฟังเราไลฟ์เยอะแล้วก็มีโอกาสได้แบบไลฟ์กับแบบน้องๆน้องๆที่เป็นแบบพันธมิตรของเราแล้วเขาก็ฟังเขาเก็บคำพูดแล้วเขาจดจำแล้วเขาสามารถมาทำได้
เออ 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 เออ
ตอนนี้เก่งเลยค่ะผ่านเลยค่ะ
พี่การครับในฐานะวิเจมายที่เขาเขาแบบดุเขาแบบว่าเขาเคยผ่านกันนี้มาเขา
ครับ ครับ
train เราแบบยังไงบ้าง
ก็ก็
เราได้วิชาอะไรจากเขาบ้าง
ก็ได้เยอะครับเขาก็สอนเรื่องจังหวะการพูดแต่ว่าอย่าเข้าใจผิดผมไม่ได้เป็นพ่อค้าไลฟ์แบบจริงจังนะผมมาทำแบบว่าผมมาทำแบบมาช่วยเขาอะไรเงี้ยครับ
เออ แต่เป็นหน้าใหม่ไงพี่เพราะว่าช่วงนี้ก็แบบว่าเห็นสองคนเลยเน้องแบบว่าชวนกันไลฟ์
ใช่ใช่ใช่
เออจริงๆเรากดดันมาด้วยหลายคนมาพอสงกรานต์กับมายมาแล้วยอดมันต้องพุ่ง
ขายของตลอด เออ
ไม่เราไม่ได้คำนึงถึงยอดมากเราเน้นแบบว่ามาแล้วแบบคนดูเขาเข้ามาแล้วสนุกเข้ามาคอมเมนต์มี interaction แล้วแบบ enjoy ไปกับไลฟ์ของเรามากกว่าครับยอดก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องของยอดเราไม่ได้โฟกัสตรงนั้นเป็นหลักอยู่แล้วใช่ครับ
เออ แล้ววันนี้คุณไมค์เหมือนผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราที่เปิดตัวแรงงานเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนั้นก็คือยอดแตกแล้ววันนี้มาที่นี่อีกเป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆ วันนี้เรามีไลฟ์ทั้งผลิตภัณฑ์ของเราจะมีเป็นตัวโซชาของพี่สงกรานต์แล้วก็บีไมของไมค์รวมถึงแบบอีกหลาย
อ่า
ๆ แบรนด์เลยค่ะ ที่เป็นพันธมิตรกันเนี่ยค่ะ วันนี้ก็ตั้งใจว่าจะมาไลฟ์เต็มที่ก็หลาย ๆ คนก็อยากให้ทุกคนมาติดตามแล้วมาช่วยแบบอุดหนุนกัน เพราะว่าวันนี้ก็อย่างที่ไมค์บอกว่าคอนเซปต์ของช่องไมค์เงี้ยไมค์จะพยายามเลือกของที่ดีแล้วของที่อย่างที่เราทำและที่เป็นแบรนด์ของเราก็คือเราเลือกสิ่งที่ดีที่สุด แล้วของที่เรานำมาไลฟ์ในการหยิบจับทุกครั้งอะค่ะไมค์ก็อยากจะเลือกแบบผลิตภัณฑ์ที่ดีให้ทุกคนเชื่อถือได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เรียกว่าผลิตภัณฑ์ของทั้งคู่
ครับ
ผลิตทันใช่ไหมครับเพราะว่าแต่ละวันที่ขายก็คือยอดปังหมดเลยไหนจะมีการเขาเรียกว่าอะไรนะมีของมาแจกอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มสิทธิให้กับลูกค้าที่มารับชมในไลฟ์
ใช่ก็ของเหมือนเราทำไว้เป็นกิมมิคนึกออกไหมครับเวลามาจะได้
เออ
enjoy ไปกับเราแล้วก็พยายามหาของที่มันเป็นกระแสที่คนเขาชอบคนเขาหากันเนี้ยแล้วก็มาแจกในช่องด้วยเพื่อให้มันแบบสนุกอะครับแต่วันนี้เรามามาต้องมาเรียกว่าวันนี้เรามาไลฟ์เพื่อ
เออ
ไลฟ์เอาสังคมเนี่ยวันนี้เพราะว่า เพราะว่าเพราะว่า
หนูอยากมีหนูอยากมีการอย่างนี้บ้างเอาสังคม
เพราะว่าวันนี้เรามาเพื่อจะช่วยพวกผู้ประกอบการ เอสเอ็ม
อ่า
อี หลาย ๆ ท่านเพราะว่าวันนี้
ก็คือสนับสนุน
ใช่ เพราะว่าเราเราเคยอยู่ เอส เอ็ม อี มาเราเข้าใจว่านึกออกไหมทุกคนน่ะมี product ที่ดีหมด แล้วมี product ที่แบบถ่ายทอดกันมาตั้งแต่รุ่นสู่รุ่น แต่ว่าอย่างหนึ่งที่เขาขาดเลยคือเรื่องของการตลาด
อ่า
วันนี้เราจะมาช่วยในเรื่องการตลาดผลักดันของที่มันดีๆเนี่ยให้คนทั้งประเทศเนี่ยได้เห็น เพราะว่าไลฟ์แบบมันมันมันครอบคลุมทั้งประเทศ ไม่จำเป็นต้องขายอยู่ในที่ที่เดียวอย่างเงี้ยครับวันนี้ก็ถ้าเราก็จะทำให้เต็มที่เราพยายามประชาสัมพันธ์ของที่ เอส เอ็ม อี ที่มันดีๆ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นได้ทราบและได้ทดลองมันครับ
เออ
พี่ส่งเขาได้ไลฟ์แล้วรู้สึกชอบกับการไลฟ์ TikTok
เห็นไหม
<laughs>
ได้ได้อะไรอย่างเงี้ย
พูดพูดพูดเก่งมากเลยไหมคะ
ใช่ไหม
เออเนี่ยเชื่อเชื่อไมค์พูดแล้วว่าไม่มีจังหวะให้ไมค์พูดเลย
ตอนเนี้ย ดูสิ ไม่มีแล้ว
เออพี่ส่งรู้ไหมว่าตัวเองแบบว่าดูตั้งแต่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะมีความรักครั้งใหม่อะไรเงี้ยมันดูแบบว่าเราดูเป็นแบบดูเขาเรียกว่าดูหล่อขึ้นหนึ่งแล้วก็แบบว่ามีการพูดเก่งขึ้นมีการแบบว่า
สดใสขึ้
เออ
น
ไม่รู้เหมือนกันเวลาพอพอตามจริงกับผมอะเป็นคนกลัวกล้องกลัวพูดกลัวพูดกับคนเยอะๆนะแต่ว่าแบบพอไลฟ์ปุ๊บเหมือนมีองค์มาลง
เออจริง
<laughs> ก็เลยพูดไปได้เรื่อยๆก็ก็ต้องไม่ได้เก่งขนาดนะครับก็ก็ได้น้องคอย
เออ
support คอยแบบส่งให้อะไรด้วยไงใช่
เออหรือว่าความรักมันนำพาแต่สิ่งดีๆมาให้
ดีดีเขาก็ดีดี
หมายว่าไงเราเป็นเขาเราเป็นคนที่แบบเปลี่ยนแปลงเขา
เออ ใช่
เป็นในทางที่ดีมาก
คือหมายว่ามายอาจจะแบบเป็นคนที่เหมือนมาทำให้พี่การอาจจะไม่ไม่เคยเขาคือคงอาจจะแบบวัยของพี่การที่ด้วยการงานของเขาที่มันยากมากที่เขาจะมาแบบได้ไลฟ์หรือมีโอกาสมาไลฟ์มาลองขายของเงี้ยค่ะแต่มายเป็นคนที่เหมือนเราเป็นคนพูดอยู่แล้วพูดเรื่อยๆอยู่หน้ากล้องแล้วเราชอบไลฟ์เราชอบพูดคุยอะค่ะอาจจะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่มาทำให้พี่เขาได้มีโอกาสลองแต่สุดท้ายเขาเป็นคนชอบและสนุกเองนะมายเชื่อว่าแบบเหมือนเราเป็นผู้เปิดทางเนอะแต่ว่าสุดท้ายเขารู้สึกสนุกและ
อืม เออ อืม อืม ครับ
enjoy ไปกับมัน
ตอนนี้ก็
ดูส่ง
เองก็
คือพี่สงกรานต์
ดูสงกรานต์ลุ้น
ดีใจค่ะ
ก็คือ
กับคำตอบมายเนอะ
อะไรนะครับ
เราลุ้นกับคำตอบมายเนอะ
ดูลุ้น ไม่
เออ
เออ
ครับโอเคครับ
อ่ะอย่างคลิปอย่างคลิปละ
ตอนนี้ก็เลิกเขินกล้องแล้วใช่ไหมครับ
อะไรนะครับ
เลิกเขินกล้องแล้วใช่ไหมครับเพราะมันดีขึ้นเรื่อยๆทุกวัน
หมายถึงกล้อง
เขินพี่ตัว
กล้องไลฟ์กล้องไลฟ์
อ๋อเลิก
พี่เองอะไรอย่างเงี้ย
เริ่มเขินกล้องยังคะ
เขินกล้อง
เออ
ก็ยังมีบ้างครับ แต่ก็ดีขึ้นดีขึ้นเยอะมาก แต่ก่อนคือแบบถ้าให้พูดหน้าจอนี่ม้วนเลยเดี๋ยวนี้ก็ไปไปได้ละใช่โอเคเลย
ก็คือไปไม่ถูกเลย
อืมอ่ะอย่างคลิปล่าสุด
ครับ
ค่ะ
ที่เล่นใน TikTok ที่
ลาบูบูเหรอคะ
เออเป็นยังไงบ้างหลายคนวีดตาม
ทุกคน หนูอ่ะขอหนูขอแกคือทุกคนจะคิดว่าต้องเป็นมายเป็นคนคิดคอนเทนต์แน่เออเลงพี่การเป็นคนคิด
เออ เอาอีกแล้ว
แล้ว ตอนแรกพี่การจะให้มายตัดชุดลาบูบูเลยด้วยซ้ำแต่มันแพงมากสุดท้ายก็เลยโอเคพี่เดี๋ยวหนูกดมาจากแอปสองร้อยกว่าบาทชุดมาสคอตกระต่ายอะไรเงี้ยค่ะมาถ่าย
เออ
อืม
กันพี่การเป็นคนคิด story
หามาเล่นสนุกใช่
อ่า
ค่ะ
ฮะ
แรงบันดาลใจมันมาจากไหนทำไมเราถึงอยากให้เป็น story นี้
ไม่มันมันก็สนุกดีคือแบบว่าเราทำคอนเทนต์อ่ะเราก็ต้องพยายามหามุมใหม่ๆมาเล่นตลอดเพราะว่าถ้ามันแบบแบบเดิมตลอดเงี้ยคนก็อาจจะเบื่อก็ได้
ค่ะ
เราก็ต้องพยายามทำให้แบบช่องของเรามันแบบ สนุกมีอะไรที่มันใหม่ ๆ ให้เขาได้ติดตามอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยฮะ
หลังจากนี้จะมีคอนเทนต์ให้ได้ติดตามอีกเยอะไหมคะ
ก็พยายามแต่ตอนนี้มัน
พยายามค่ะ
ไลฟ์อย่างเดียวเลยตอนนี้มันก็ใช้เวลาเยอะมากคือทุกคนอาจจะคิดว่าเออมานั่งพูดอะไรเงี้ยมันไม่เท่าไหร่แล้วแต่ว่าจริงๆมันแบบเหนื่อยมากจริงๆผมเป็นคนที่แบบฟิตมากนะแข็งแรงมากออกกำลังกายทุกวัน
เออเออ เออ
ออกกำลังกาย สองสาม ชั่วโมงยังไม่เหนื่อยเท่าไลฟ์เลยพูดจริงๆเหนื่อยมากคือแบบพอไลฟ์เสร็จนะครับมันจะมันดึกไงเพราะคนดูส่วนมากเขาจะตอนกลางคืนไง
กลางคืน
แล้วพอดึกเสร็จคือนอนไม่หลับเลยเหมือนแบบนึกออกไหมเวลาเราเหนื่อย
ทำไมอะมัน
มันมันสมองมันใช้
จัดๆอะ
อ๋อ
เวลาเหนื่อยจัดๆอะสมองมัน
ตลอด
เออสมองทำงานตลอด
แล่นแล้วมัน ใช่มันนอนไม่หลับเลยคือแบบกว่าจะหลับอีกทีก็ตีสองอะไรเงี้ยใช่
อืม
เพราะอย่างหลายคนลุ้นว่าหลังสติกเกอร์อุ๊บอะตกลงมันคืออะไร
ออกคลิปคลิป
อ๋อไม่มี
มันมันคือตามที่ทุกคนพาดหัวจะมันคือจุ๊บ
นะ งั้นต้องออกเวอร์ชั่นแบบมีสติ๊กเกอร์นะ
อ่า
คืออะไรโอเค
อ่ะไหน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 
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
มันเป็น
มี
อัน
ยังไงครับ
มันจะได้
นั้นไปดูเลย
มันเป็นยังไงแบบเผื่อเผื่อหลายคนยังไม่เห็นภาพ
ถ่ายถ่ายแล้วเนี่ย เออเออ
เออ
ตกลงมันจุ๊บจริงหรือว่ามันแค่ติ๊กเกอร์
เออ
ไม่มีอะไรครับ ถามถามถามสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์
อ่ะต้องถามไมค์มันมีอะไรไหมพอเราเข้าไปมันมีไหมหลังติ๊กเกอร์จุ๊บมันคืออะไร
ไม่หรอคะ ตอบไงดีอะ
เออเออก็จุ๊บแหละเหรอ
ค่ะนิดๆหน่อยๆลอง test ลิปสติกว่ามันไม่ติด
อ๋อ ว่า
ไทยเลยไทยเลย
ใส่เลย
ว่ามันติดทนนานหรือเปล่า
มันติดทนนะคะทานข้าวไม่หลุดทานส้มตำไม่หลุดแล้วก็แบบเป็นสีที่เปลี่ยนจุบจุบไม่หลุด
ขายของเลย เออ
เราไม่ติดด้วยนะไม่ติดแก้ม
อ๋อเหรอ
ไม่ติดจริงๆไม่ติดจริง
โอ้ยผู้บริโภคไม่เชื่อเลยอ่ะอยากเห็นภาพนั้นออกมา
เออ แสดงว่าถ้ามันขายได้ขายดีคือสติกเกอร์อุ๊บจะไม่มีแล้ว
นะ
ๆอ่ะ
เออ
เจ้าของเจ้าของพูดหน่อยเจ้าของ
อ่ะ
อ่า
เออ
อ่ะได้ค่ะถ้าทุกคนช่วยกันอุดหนุนนะคะ
เอามามาดีใจไหมว่าที่พี่การเขาคิดคอนเทนต์เองหมดเพราะเมื่อก่อนฝ่ายเขาจะถ่าย TikTok ได้เขาไม่ยอมแต่ทุกวันนี้เขายอม
ใช่เขาหมายว่ามันมันสนุกมากเลยนะคะคือเรามันต้องขอบคุณทุกๆคนด้วยคือพอมันเป็นการตอบรับที่พอเราลงคลิปไปแล้วหลายๆคนมาคอมเมนต์พอเราได้อ่านแล้วได้มีการโต้ตอบแล้วมันรู้สึกว่าเหมือนยิ่งทำให้เรามีแรงในการแบบเออ
อืม อืม
ครับ
ทำคลิปต่อไปอยากทำคลิปดีๆให้ทุกคนได้ดูแล้วเหมือนคนดูก็มีความสุขด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมในเมื่อไม่พูดถึงเรื่องคอมเมนต์แล้วบางคนก็จะมีเข้ามาชื่นชม
อืม
ทางด้านบวกและ
เกี่ยวกับ
ค่ะ
ด้านลบ
คู่เราแต่พอในด้านลบอย่างเงี้ยเราจัดการยังไงบ้างเพราะว่ายังมีเข้ามา
อืม อ่ะ ใช่ไม่ไม่
ให้สำหรับคู่ในการไลฟ์ของเราอยู่อ่ะ
ไม่เชื่อว่าเอาจริงทุกทุกอย่างมันมีทั้งสองด้านเนอะสำหรับมายคือในคอมเมนต์ที่เยอะมากๆแต่ในเยอะอะคือเป็นในทางบวกมันอาจจะมีบางหนึ่งหรือสองคอมเมนต์ที่เป็นทางลบสำหรับมายคือบางทีไม่ไม่อ่านนะแล้วมายก็
เออ เออจริง
ไม่ไม่รู้สึกว่ามายไม่ได้เก็บเอาส่วนเนี้ยมามาทำให้เรารู้สึกแย่หรืออะไรคืออ่านแล้วก็เข้าใจแล้วถ้าอะไรที่เหมือนเป็นสิ่งที่เขาตักเตือนแล้วมันทำให้เรามาปรับปรุงตัวเองพัฒนาดีขึ้นมายก็พร้อมที่จะยินดีรับฟังค่ะแต่ถ้าเกิดอันไหนที่มันเป็นลบที่คิดว่าจะมากระทบอย่างเงี้ยมายก็ค่อนข้างข้ามไปมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อืมแล้วตัวพี่สงกรานต์เองอะครับจัดการกับความรู้สึกยังไงบ้างเพราะว่ามันมีเสียงแตกที่สนับสนุนกับไม่
ท้อไหม
อืม
สนับสนุนนะครับ
อ๋อก็ไม่ครับก็สำหรับคนที่สนับสนุนก็ขอบคุณนะครับสำหรับคนที่แบบว่าอาจจะมีความคิดเห็นที่ยังไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไหร่ก็ก็ขอบคุณเช่นกันเพราะว่ามันเหมือนการทำงานอะถ้าเราฟังแต่คอมเมนต์ที่ดีเราก็จะไม่ได้พัฒนาเลย
อืม ค่ะ
อืม
มันต้องได้รับสิ่งอะไรที่มัน real มั่งที่มันเป็นคอมเมนต์มั่งเพื่อเอามาใช้ในการพัฒนาพี่ โอเคครับผมผมค่อนข้างจะโอเคกับทุกคอมเมนต์อยู่แล้วใช่ครับ
ครับแต่พี่ทั้งคู่ไม่ได้มีหัวร้อนหรือแบบมีคิดอยากจะแบบเก็บหลักฐานไว้อะไรอย่างนี้ไหม
ไม่ไม่ไม่
มีมีมีแต่น้อยใจแบบว่าเฮ้ยทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหลักฐานไม่มีเลยค่ะหนูไม่ไม่ไม่เลยเลยค่ะ
อ๋อ อืม อืม ให้กำลังใจน้องยังไงครับพี่สงกรานต์
โอ้ไม่ต้องห่วงครับคนนี้เขาแข็งแรงอยู่แล้วครับ
แต่ยืนยันว่าถ้าลิฟต์ยอดถึงเป้าก็คือจะมีมากกว่าจุ๊บ
ก็คือสติกเกอร์เดี๋ยวไม่มีแล้วค่ะ
เออ
ดูสงกรานต์
สงกรานต์ชอบ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
พี่ไมค์พี่ส่งอินเสิร์ตข้างหน้า
ได้ค่ะ
ไม่คมออกหน่อยไม่คมไม่คม ตรงนี้นะคะ